มี เอฟ ซี ถามเข้ามานะครับว่าไฟเพดานของรถยนต์ Suzuki Celerio มีขนาดเท่าไหร่ เดี๋ยวไปดูคลิปนี้ครับ สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel YouTube คนขับ Celerio ครับ เป็น Channel YouTube ที่จะมารีวิวรถยนต์ Suzuki Celerio เป็นรีวิวจากคนใช้จริงครับ ผมจะลงคลิปทุกวันอังคารและวันศุกร์นะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการจะดูเฉพาะเรื่องเฉพาะทางก็สามารถเข้าไปดูใน playlist ที่ผมทำไว้ให้ได้เลยนะครับ จะมีเป็นหัวข้อต่างๆนะครับ เกี่ยวกับการท่องเที่ยวบ้างการบำรุงดูแลรักษานะครับ แล้วก็อย่าลืมนะฝากกด Subscribe กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ หลังจากกดติดตามเรียบร้อยนะครับ จะมีรูปกระดิ่งอยู่ทางขวามือนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็เลือกเป็นทั้งหมดนะครับ คุณก็จะได้รับการแจ้งเตือนก่อนใครเลยนะครับ เวลาที่ผมลงคลิปจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆครับ ใน อี พี หกสิบสาม นะครับ ผมได้ทำคลิปวิธีการเปลี่ยนหลอดไฟเพดาน แล้วก็วิธีการแกะฝาครอบแบบง่ายๆไปนะครับ แล้วทีนี้มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งถามเข้ามานะครับว่าพี่ครับผมอยากจะเปลี่ยนเป็นหลอดไฟ แอล อี ดี นะครับ แล้วไปหาสั่งใน Lazada ใน Shopee นะครับ แล้วผมไม่รู้ว่าจะสั่งไซส์เท่าไหร่นะครับ มันมีขายหลายขนาดเลยนะครับ ก็จะมี สามสิบเอ็ด สามสิบสี่ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสี่ ห้าสิบสี่ นะครับ วันนี้ก็เลยจะมาแกะให้ทุกคนดูกันนะครับ แกะวัดให้ดูเลยนะครับ วิธีการแกะนะครับ แล้วก็ทางออกแบบนี้นะครับ หลอดมันจะร่วงลงมาเลยนะ อันนี้เป็นหลอดเดิมนะครับ หลอดเดิมจะเป็นหลอดไส้นะครับ เป็นไฟสีเหลืองนะ สีส้มนะครับ ลองมาวัดขนาดดูจะได้ที่ สามสิบเอ็ด มิลลิเมตรนะครับนะเวลาเราไปสั่งเนี่ยเราก็สั่งไซส์ สามสิบเอ็ด นะครับ ก็จะได้พอดีนะครับ ทีนี้เราก็จะสามารถสั่งได้ถูกต้องแล้วนะครับ โอเคครับ ถ้าชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง YouTube คนขับ Celerio ด้วยนะครับ อยากให้ทำคลิปแนะนำตรงไหนเพิ่มเติมเนี่ย สามารถคอมเมนต์ลงมาที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ สามารถพูดคุยกันได้นะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ใช้รถยนต์ Suzuki Celerio จะใช้รถยนต์รุ่นอื่นอยู่นะครับ หรือว่าแบบสนใจใน Suzuki Celerio อะไรแบบนี้ สามารถพูดคุยคอมเมนต์แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้นะครับ เปิดรับความคิดเห็นของทุกท่านนะครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมฮะลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ